สนับสนุนโดย กลาซูลิต สีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ เนี่ยครับ เราไม่มีที่เชื่อมอาร์กอน เลยมาฝากพี่เขา ทำตัวโหลดเข้าไปให้นี่เราฝังน็อตแล้ว เพราะฉะนั้นเสาน้ำเกลือเราก็สามารถถอดออกเก็บไว้ในรถ แล้วก็ปรับระดับได้ นี่ครับ หลังจากเราไปให้ร้านสแตนเลส เชื่อมให้เรานะครับ นี่มีตัวโหลดแล้วปั๊บ เห็นไหมครับ เราจะได้ชิ้นส่วนที่กลับมา ปึ๊บ เรียบร้อย สำเร็จ ผลงาน สำหรับนั่งในโรงรถนิยมของเรานะครับ สามารถเปิดเพลงฟังกันได้ด้วย
ทำให้ใจ มีพลังขึ้นมากมาย
นี่ครับ ระหว่างที่เรานะครับได้ทำเจ้าเทรลเลอร์ เรามีเวลาว่าง ก็เลยมานั่ง modify เจ้านี่เล่นกันนะครับนี่โชว์กัน พูดถึง side project ในการทำเจ้าตัว mobile clinic นะครับ ตอนนั้นเรามีเวลาที่ว่างพอสมควร เพราะว่า อย่าเรียกเวลาว่างดีกว่า เรียกเวลาเหลือนิดนึง ก็พอดีเรามีซากรถอย่างที่เคยทำไปในเทป Classic Car Furniture นะครับ อันนี้เราได้ทำเจ้าตัว เป็นโซฟานะครับ ชุด home theater อะไรต่างๆนะครับ นั่งเล่นกันในสตูดิโอของเรานะครับ ก็ เป็นเจ้าตัวออสติน1,300นะครับ หัวกระท้าย อันเนี้ยมาทำเล่นก็โอเค สนุกไปอย่างก็ใช้เป็นการใช้เวลาว่างในสตูของเราให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็นั่งเล่นสะดวกสบาย สุดท้ายละก็เราก็หาผู้อุปการะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่า เอามานั่งกันจริงๆแล้วเนี่ยมันก็โอเค แต่ว่าทีเนี้ยที่ทางเราไม่พอ เพราะว่าเราต้องมีโปรเจกต์ใหญ่รอเราอยู่ที่ต้องเอารถคันใหญ่เข้ามาในสตู ก็ถือเป็นอันโชคดีไปนะครับสำหรับคนที่ได้มันไปดูแลต่อสำหรับโปรเจกต์ในครั้งนี้นะครับ เจ้าตัว ชุดโซฟาออสติน1,300สนุกดีงานนี้ เนี่ยครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆ ของการสร้างสรรค์งานศิลปะสำหรับเรา เวลาว่าง แค่นั่ง แล้วมองมัน ก็มีความสุขแล้วครับ แล้ว มันคงถึงสมควรกับเวลานะครับ ที่เรา จะต้องนำเจ้าตัว เทรลเลอร์ mobile clinic นี้ ไปส่งคืนให้กับ คุณหมอที่ โรงพยาบาลสัตว์ Oasis นะครับ เอาละหลังจากที่เมื่อคืนเราทำการ test กันไปแล้วนะครับ2รอบเลยแล้วก็ได้มีการติดตั้งพวกระบบไฟต่างๆนะครับ ซึ่งมันมีความจำเป็นสำหรับการขับขี่ในถนนหลวงนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มี ไฟหรี่ ไฟเลี้ยว ไฟเบรก หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย รถทางด้านหลัง อาจจะมองไม่เห็นเทรลเลอร์ แล้วก็ไม่เห็นสัญลักษณ์ เห็นอะไรต่างๆที่เราส่งสัญญาณออกไป มาแล้ว พร้อมแล้ว เตรียมตัวทุกอย่าง เดี๋ยวเราจะได้เดินทางกันครับ นี่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ดูครับ ก็จะถูกบรรจุเก็บไว้นะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของ อุปกรณ์ซิงค์ล้างอะไรต่างๆนะครับ ก็ด้านนี้ ก็จะเป็นส่วนของปึ๊บนี่ครับ เก็บอุปกรณ์พวกเสาน้ำเกลือพวกอะไรต่างๆนะครับ ลงไป เมื่อเสร็จทุกอย่างเนี่ย มันคงต้องมีการเตรียมตัวแล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องเคลื่อนย้าย นะครับ เจ้าตัว mobile clinic เนี่ยไปส่งให้กับ คุณหมอเขาที่ Oasis Hospital and Resort ก็ หวังว่าผลงานสร้างสรรค์ของเราในครั้งนี้น่าจะเป็นที่พอใจของคุณหมอเขาแล้วก็ คงจะได้เอาไปใช้งานจริงๆ ได้เวลา เดินทางของพวกเรา ไป มุ่งหน้าสู่ พระนคร กับการทำเทรลเลอร์ ก็ อย่างที่เห็นกันในรายการนะครับ เราเคยทำไปหลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้ผมว่าน่าจะเป็นครั้งที่เราลากแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันขับขี่สะดวก เพราะว่ามันเป็นรถใหม่ที่ใช้ลากนะครับ ซึ่งถ้าเป็นรถเก่าลากเทรลเลอร์เนี่ยอ่ะโอเค feeling อะไรต่างๆ มันอาจจะไม่ค่อยดีแต่เนี่ยมันเป็นรถใหม่แล้วก็เพราะฉะนั้นการขับขี่การลากอะไรต่างๆ เราก็เน้นความสะดวกสบาย สำหรับ คุณหมอที่ออกไปปฏิบัติงานจริง ๆ ก็คือสามารถสตาร์ทรถแล้วออกไปได้เลย แล้วก็ สามารถทำความเร็วได้ด้วยเนี่ยดูอย่างไม่เราสามารถเหยียบได้เกือบ100นะครับ80 60 100อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันสามารถทำเวลาได้กับการที่จะเข้าไปถึง น้องหมาน้องแมวที่เราจะไปรักษา นี่ถ้าเกิดกลับไปเป็นสัตวแพทย์ทีได้ อยากจะเดินทางแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาเจ้าตัวเทรลเลอร์เนี่ยเข้าไปตามวัด นะครับ นี่ความฝันเลย นะครับ เข้าไปตาม วัด สถานสงเคราะห์สัตว์พิการนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ขับเข้าไป แล้วก็เอาเจ้าตัว เทรลเลอร์ mobile clinic ของเราเนี่ย ไป ทำบุญนะครับ ไปช่วยรักษาหมาแมวอะไรต่างๆ ที่อยู่ในมูลนิธิที่อยู่ในวัดที่อยู่ในอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าอันนั้นน่ะ มันอาจจะคือความสุขอย่างหนึ่งของสัตวแพทย์นอกคอกอย่างผม ในชีวิตบั้นปลาย เป็นไงบ้างครับหมอไอซ์เห็น งาน
อลังการพี่ happy happy ครับ
ต่างๆฮะ เราจะมีนี่นะครับนี่เวลาเราออกไปนอกสถานที่เราก็สามารถประกอบฟังก์ชันทุกอย่าง นะครับ แผนโปรเจกต์ของ Oasis Pet Hospital Resort เราจะเอามันไปใช้ประโยชน์ยังไงบ้าง
ก็นี่เลยครับวิ่งตามบ้านเลย
อ่ะฮะ
ตามบ้านแล้วก็
เคสฉุกเฉินของสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆพวกผ่าตัดเล็กเนี่ยเราสามารถได้ไหม
ใช่ใช่ใช้ได้หมดเลยอ่ะพี่เนี่ย ได้ครับสบายมีน้ำด้วย
ทำหมันอะไรเงี้ย อือฮึ
ก็มีโต๊ะอันนี้ก็สะอาดแล้วครับเราก็ clean เรียบร้อยไปปุ๊บมีน้ำมีอะไรเครื่องมือเราก็แช่
อือฮึ ครับ
แล้วก็ sterilize มาปุ๊บเราก็
อือฮึ
ทำได้อะพี่ สบาย
แนะนำกันอีกหน่อยนึงว่าถ้าใครอยากจะเห็นเจ้าคันนี้หรือว่าอยากจะ ให้คุณหมอไอซ์แล้วก็โรงพยาบาลสัตว์โอเอซิสเนี่ยออกไปรักษานอกสถานที่ติดต่อกันได้ยังไงบ้างครับ
ก็โรงพยาบาลนะครับจะอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์
ครับ
วิ่งเข้ามาปุ๊บหน้าปากซอยจะมีร้านอาหารวิลล่าเดอะแบร์
ครับ
ก่อนถึงเดอะเซอร์เคิลอะครับเลี้ยวเข้าซอยมาจะเป็นซอยที่
อือฮึ
เป็นทางลัดของตลาดนัดคลองลัดมะยม
อืม
นะครับเข้ามา900เมตรอยู่ซ้ายมือ
ลงสะพานแล้วก็เลี้ยวได้เลยเลี้ยวซ้ายอ่ะฮะ
ใช่ลงสะพานเลี้ยวซ้ายได้เลยอยู่900เมตรนะครับอยู่ในซอยก็ของเรา service ก็ครบวงจรทุกอย่างมีสระว่ายน้ำมีรีสอร์ทสำหรับน้องหมา
อ่ะฮะ อืม แล้วพี่รีวิวไปดูให้ดูไปแล้วก่อนหน้านี้อ่ะฮะทุกอย่างเลย
อ่าครับ <laughs> แล้วก็รักษาโอ้ยได้หมดนะครับแล้วก็
อ่ะฮะ
สำหรับเบอร์โทรติดต่อนะครับสำหรับที่จะเรียกออกไป
ครับ
service นะครับ02นะครับ
อ่ะ
4433944
โอเค
ครับ
ติดต่อกันมาได้แล้ววันหนึ่งเจ้า mobile clinic นี้อาจจะไปถึงหน้าบ้านคุณผมว่าอย่างหนึ่งที่คุณผู้ชมอาจจะได้ก็คือ เวลามันมีเคสฉุกเฉินอะ
อืม
อะไรต่างๆอะบางทีแล้วเรื่องเวลามันสำคัญนะถ้าเราสามารถไปถึงที่นู่นได้ทันเวลา
ครับ ใช่ คือจริงๆเวลาเคสฉุกเฉินนะครับที่เราจะมีปัญหาในการออกไปก็คือการเตรียมเครื่องมือ
ครับ อืม
การเตรียมเครื่องมือเลยสมมุติว่าโทรเข้ามาปุ๊บเนี่ยเออน้องหมาเป็นนู่นเป็นนี่
ครับ
แล้วกว่าเราจะแบกเครื่องมือไปอ่ะให้มันพอพี่มันใช้เวลาหรือบางทีเราก็ไม่สามารถออกได้
อืม อือฮึ
แต่ทีนี้พอมีไอ้นี่เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราใส่ยัดเครื่องมือเข้าไปป้างเตรียม standby ไว้เลยพี่ปุ๊บโทรมาออกได้เลย
ครับ อือฮึ อีกอันหนึ่งเกี่ยวเรื่องรถยังไงรถแจ๊สเนี่ยอย่าลืมนะไป
จำมาก
wrap สี นะ
ได้ครับ <laughs> ได้
เป็นสีเดียวกันไม่ได้ดูเข้ากันหน่อยนึงอ่ะฮะโอเค
เออ <laughs> ได้ครับ
อ่ะวันนี้สำหรับรายการรถนิยมครับสนุกมากนะครับได้มาพบเจอ รุ่นน้องที่น่ารักกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ มาสัมผัสบรรยากาศกับโรงพยาบาลสัตว์พี่ไม่เคยอยู่ใน feel แบบเนี้ยสถานที่แบบเนี้ยนานมากแล้ว
อืม ครับ
อยู่แต่ในอู่รถ
มาอยู่ด้วยกันได้พี่
นะโอ้โหไม่ไหวลืมหมดแล้ว
<laughs> ครับ
นะพี่ทำอะไรไม่ได้ทำได้แค่นี้แหละที่จะตอบแทนคืนให้กับวิชาชีพนะครับ
แค่นี้ก็สุดยอดแล้วพี่
อ่ะฮะยังไงเดี๋ยวฝากด้วยนะครับมีอะไร เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงหรือว่าอะไรต่างๆนี่ครับ Oasis Pet Hospital Resort รับรองว่าคุณได้สัมผัส
ใช่ครับ
การรักษาในรูปแบบ modern นะ ที่มองว่าครบวงจรทุกอย่างนะ
ครับ
เฟี้ยวๆ
ขอบคุณพี่โดมมากครับพี่
วันนี้ ได้เลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ <laughs>
สุดท้าย ของการทำโปรเจกต์นี้นะครับ มันก็มีเรื่องน่าเศร้า เกิดขึ้นใน สตูดิโอโรงรถนิยมของเราอย่างที่ทราบกันไปว่า เรามีสมาชิกนะครับอยู่2ตัว ของเรานะครับคุณซูชิกับคุณวาซาบิที่เราเห็นกันไปในเทป ซึ่งวันนี้ ที่เราถ่ายทำกันอยู่เนี่ยเขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะครับก็ เกิดภาวะ แทรกซ้อน ทางระบบไตนะครับนิดหน่อย ทำให้เขาเสียชีวิตและก็จากเราไปนะครับ ผมทำงานนี้ขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยๆผมเชื่อว่าในฐานะ ที่เคยร่ำเรียนสัตวแพทย์มาคนหนึ่ง อย่างน้อยๆไอ้สิ่งที่ผมทำมันน่าจะได้เอาไปช่วยเหลือ น่าจะได้เอาไปทำประโยชน์อะไรให้กับ คนที่รักสัตว์คนที่เลี้ยงสัตว์หรือว่าอะไรต่างๆวันหนึ่ง ถ้า คุณชิมันยังอยู่นะครับ ผมหวังแค่ มันอาจจะได้ใช้งานเจ้าวันนี้แต่ว่า มันคงไม่ทันแล้วเพราะว่ามันจากเราไปสุดท้ายแล้วความเศร้าโศกเสียใจหรือว่าอะไรต่างๆก็คงต้องเก็บไว้แล้วก็ยอมรับกับมันไปนะครับกับกาลเวลากับเงื่อนไขของอะไรต่างๆ สุดท้ายแล้วผมอยากจะบอกว่าสัตว์เลี้ยงหรือว่าอะไรต่างๆมันคือเพื่อนที่ไม่ต้องมีเงื่อนไข มันคือเพื่อนที่ซื่อสัตย์เพื่อนที่จริงใจ เพื่อนที่พร้อมจะอยู่กับเราทุกเวลา อย่างน้อยๆโปรเจกต์งานสร้างสรรค์ของเราในครั้งเนี้ย ผมได้อุทิศให้กับสัตว์เลี้ยงหรือว่าอะไรต่างๆของผมไปแล้ว นะครับถ้า มันยังได้ยินอยู่อยากจะบอกมันจริงๆชิ เรารักนายเราก็นายจะอยู่ในความทรงจำ ของเรา ในทุกๆวันที่เราอยู่ที่สตูดิโอโรงรถนิยมแห่งนี้ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ชื่อของเขา ชื่อของสุนัขเราตัวเนี้ยมันก็จะอยู่ในความทรงจำถึงแม้มันจะเป็น หมาวัดหมาข้างถนนกระจอกกระจอกที่เราเก็บมาเลี้ยง แต่สุดท้ายแล้วมันคือเพื่อน มันคือสิ่งมีชีวิต ที่ มีความรัก แล้วก็ มีทุกๆอย่าง ทุกความรู้สึกดีๆให้เราเสมอ คิดถึงครับชิ